สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาให้อาหารหอยหอมจ้า พาพี่น้องมาเบิ่ง ทางเฮากำลังทดลองเลี้ยงหอยเนาะพี่น้อง ได้หอยหอมมาก็เลยทดลองเลี้ยงเบิ่งจ้า อันนี้คือจานให้น้ำเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นกำลังกินข้าวจ้า น้องเห็นบ่ ยามกลางคืนเพิ่นจะออกมาหากินจ้า เฮาก็เอาข้าวมาให้เพิ่นกิน ข้าวใส่น้ำมาให้เพิ่น ทดลองเลี้ยงเบิ่งจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดมีความรู้ เคยเลี้ยงหอยกะแนะนำแหน่เด้อจ้า อันนี้ก็มือใหม่หัดเลี้ยงคือกันพี่น้อง เห็นเพิ่นว่าเลี้ยงได้ก็เลยอยากเลี้ยงลองเบิ่ง บ่อนี้ก็ยังบ่หลายจ้า บ่อนี้มีอยู่ 20 กว่าโตจ้าพี่น้อง เดี๋ยวขอให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังกินข้าว บ่อเพิ่นเฮาก็เอาดินใส่จ้า เอาดินใส่แล้วก็เอาไม้ ขอนไม้มาใส่ ยามกลางคืนนี่เพิ่นก็ไต่ออกมาพี่น้อง ไต่ออกมาหากิน ขอเบิ่งแหน่ อ้าว คือปิดฝาไว้ไวแท้ เดี๋ยวพี่น้อง ไต่ขึ้น ไต่ขึ้นมาขอบบ่อ ตัวนี้กำลังกินข้าวพี่น้อง สองตัวนี้เพิ่นกินดีขนาด แต่ว่าใบไม้นี่ยังบ่เห็นกินปานใดพี่น้อง ใบผักผงชูรส เห็นกินแต่ข้าว เดี๋ยวมื้อหน้าลองเก็บผักสลัดมาให้เพิ่นกิน เอา คันพี่น้องเคยเลี้ยง พี่น้องมีประสบการณ์เลี้ยงกะซอยแนะนำแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวมื้อหน้ามาอัปเดตให้เบิ่งใหม่จ้าพี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า สวัสดีจ้า